Hello ไปไหนแล้ว
Present เน็ตเน็ตมันช้าค่ะ
โอเค อ๋อ เน็ตมันช้าใช่ไหมคะ สุภัสสร สุธิตา
Present.
Who are B B B ใครจะเป็น B at the แล้วตามด้วยร้านค่ะ ใครคะอ้าวหายไปไหนแล้วพักวัตพักวัตเป็น A นะคะ เดี๋ยวหา B ให้ก่อน B มามีแต้มให้ด้วย มีคะแนน
กิตตินันครับ
กิตินัน โอเคพักวัต A นะคะ กิตินัน B โอเค let's start.
Where can you buy sport bag?
ขอใหม่
ขอใหม่ again.
Where can you buy sport bag?
At the sport shop.
โอเค that's so good กิตินันนะคะ เดี๋ยวให้คะแนนพิเศษ อ่ะ ขออีกหนึ่งคู่ค่ะ หนึ่งคู่ A อัญญาดาค่ะ and B B ใครเอ่ย เจษดา นะคะ เจษดานะคะ เป็น B โอเค let's start.
Where can you buy chicken?
B ค่ะ เจษดา
At the baker. At the.
โอเคอ่า that's so good แสดงว่านักเรียนจำได้นะคะ โอเค งั้นเราจะข้ามไปเรียน conversation นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูขอแชร์หน้าจอแป๊บนึงนะคะ โอเค นักเรียนเห็นหน้าจอหรือยังคะ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว โอเค we are going to read the conversation นะคะ วันนี้เราจะมี conversation เนาะนะคะ exercise one นะคะ Kate and Olga are in a clothes shop นะคะอ๋อสองคนนี้นะคะ เขาอยู่ที่ร้านเสื้อผ้านะคะ เขาบอกว่า listen to the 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 uh, listen to their conversation. What does Kate want to buy? นะคะ เขาให้เราฟังนะคะ บทสนทนานี้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้ฟังบทสนทนานะคะ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยชัดแต่นักเรียนฟังสำเนียงนะคะ เดี๋ยวครูจะเอา speaker ขึ้นเยอะๆนิดนึงโอเค listen and carefully นะคะ listen and carefully เดี๋ยวฟังบทสนทนานะคะ
Photo one, Unit two point two. Exercise one. They're really cool.
What do you think of this? No, I don't like it. I prefer sleeveless tops. Look, there's one over there in that shop window. Excuse me. Yes, can I help you? Yes, please. I'm looking for a top. Could you show me the sleeveless one in the window, please? Sure. What colour would you like? Have you got it in white? What size are you? Ten. Here you are. Can I try it on? Yes. The changing room's on your right, just round the corner. Thanks. Later. How much is it? It's nine pounds ninety-nine. Okay, I'll take it. It's really cool, Kate. Yeah, I'm going to wear it to the party tonight.
โอเคนะคะ จบไปเรียบร้อย What do you think of this นะคะ What do you think of this? ออกานะคะ No, I don't like it. I prefer sleeveless tops. Kate นะคะจะบอกว่า Look, there one over there in the in that shop window. ออก้านะคะก็จะบอกว่า Excuse me, shop assistant นะคะ Yes, can I help you? Kate ก็ตอบว่า Yes, please. What does Kate want to buy? What does Kate want to buy? อ่ะ ใครรู้คะ What does Kate want to buy? เราก็ดูนะคะในบท
คุณต้องการซื้ออะไร
เออใช่ค่ะ เคทเนี่ยเขาต้องการซื้ออะไร โอเค Answer the question ตอบสิคะว่าเขาซื้ออะไร พอจะเห็นไหมคะว่าสิ่งของที่เขาจะซื้อคืออะไร เจอไหมเอ่ย อ่ะ ชื่ออะไรคะ มีใครกดไหมเมื่อกี้ เจอไหมคะว่า
เคสจะซื้อหน้าต่างเหรอครับ
เคสจะซื้ออะไรนะ
หน้าต่างเหรอครับ
จะซื้อหน้าต่าง โอเค เดี๋ยวเราเก็บไว้ว่าเคสจะซื้อหน้าต่าง โอเค What is your name?
ภควัตครับ
อ่าพักวัตตอบว่าเคส want to buy window ใช่ปะคะ window นะ อ่า เดี๋ยวยังไม่เฉลยว่าคำตอบใครจะถูก อ่ามาค่ะ
กนกวรรณค่ะ เสื้อแขนกุด
อะไรนะคะ ซื้ออะไรนะ
เสื้อแขนกุดค่ะ
เสื้อแขนกุด อ๋อ sleeveless ใช่ปะคะ
ค่ะ
sleeveless อ่าอ่า what is your name?
กนกวรรณค่ะ
กะหนกหวานโอเค sleeveless นะคะ อันนี้ยังไม่เฉลยนะว่าใครจะถูก อ่ะ มีใครจะตอบอีกไหมคะ มีไหม โอเค นะคะ The second อันนี้คำถามแรกนะคะ เดี๋ยวครูวงเล็บไปก่อนว่าคำถามที่หนึ่งมีคนตอบอยู่สองคนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเฉลยทีหลังนะคะ โอเค the second นะคะคำถามที่สองนะคะ What color would Kate want to buy? What color?
กิตตินันท์ครับ
อ่ะกิตตินัน Your answer is
White
white.
สีขาวครับ
Anybody มีใครตอบอีกไหมคะ อันนี้คำถามที่สองนะคะ โอเค ไม่มีนะคะ เอ่อ โอเค What size does she want to buy? What size does she want to buy? โอเคค่ะ
กิตติ
อัญญาดา
อัญญาดา
นันท์ครับ
Ten.
อัญญาดาค่ะ ได้ยินอัญญาดาก่อน What size? อัญญาดาตอบว่าอะไรนะคะ
Ten.
โอเค ten นะคะ And มีอีกไหม โอเคค่ะ The last question นะคะคำถามสุดท้ายนะคะ How much is it? How much is it?
กิต
เจษฎาครับ
โอเคเจษดา
ตินันท์ครับ
เจษดา your answer is คำตอบคือ
Is
อืม
nine
Pound สกุลเงินนะคะ ตัวนี้จะออกเสียงว่าพาวนะคะ หรือปอนด์นั่นแหละค่ะ ภาษาไทยจะเรียกปอนด์แต่ภาษาอังกฤษคือ pound nine pound ใช่ไหมคะ เก้าสิบเก้า
ครับ
เก้าสิบเก้าภาษาอังกฤษอะไร
Nine pound ninety nine ครับ
โอเค that's okay นะคะ nine pound ninety nine ร้อยแล้วนะคะอ่ะทีนี้หลังจากการฟังนะคะ ไปรอบแรกนะคะ ไปรอบ